รายการค้าวันที่ สอง มกราคม ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัท จี เอ็ม จำกัด คือเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นหกพัน บาท พิมพ์ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้าเซ็นรับ ณ วันที่ส่งสินค้ารับชำระสินค้าเป็นเงินสด ให้บริการติดตั้งเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท จัดทำใบส่งของใบแจ้งหนี้เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ
เข้าไปที่ smartbiz สามหกหก ค่ะ Order to Cash ขายสด ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน เพิ่มค่ะ เล่มและเลขที่เอกสารให้โปรแกรมรันให้นะคะ วันที่ สอง เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รหัสลูกค้าเป็นบจก จี เอ็ม จำกัดค่ะ เลือกรหัสสินค้า เครื่องปรับอากาศ จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคา สองหมื่นหกพัน ค่ะ ชำระเป็นเงินสด กดบันทึกค่ะ
ทำการส่ง e-tax ให้ลูกค้านะคะ คลิกที่ e-tax ค่ะ กรอกเมลที่ต้องการส่งให้ลูกค้าค่ะ กดยืนยัน ขึ้นสถานะส่งสำเร็จแปลว่าเสร็จสิ้นค่ะ จากสถานะรอนำส่ง e-tax จะเปลี่ยนไปค่ะ เข้ามาดูเอกสารที่ส่งให้ลูกค้านะคะ กดพิมพ์ค่ะ จะได้ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของค่ะ รายละเอียดสินค้าเป็นเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง เครื่อง สองหมื่นหกพัน บาท ชำระเป็นเงินสด ยอด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท บันทึกรายการค่าขนส่งนะคะ เข้าไปที่ขายเชื่องานบริการใบส่งของใบแจ้งหนี้ค่ะ กดเพิ่มนะคะ เล่มและเลขที่เอกสารให้โปรแกรมรันให้ค่ะ เป็นวันที่ วันที่ สอง เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รหัสลูกค้า จี เอ็ม จำกัดนะคะ รหัสสินค้า เลือกค่าขนส่งค่ะ ยอดรวม หนึ่งพัน บาท กดบันทึกค่ะ ขั้นตอนพิมพ์เอกสารนะคะ กดลูกค้าค่ะ กดพิมพ์ จะได้ใบแจ้งหนี้ รายละเอียดค่าขนส่ง ยอดรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท กดปิดค่ะ